กลับมาเกาะติดข่าวการเมืองกับการเมืองไทยครับ พิธาและสวต้องมีฝ่ายถอยแก้มาตรา หนึ่งหนึ่งสอง ตัวแปรนายก สัญญาณที่ออกมาชัดเจนที่สุดในเวลานี้คือวุฒิสภามีท่าทีพร้อมใจปกป้องสถาบัน โดยสมาชิกวุฒิสภาเสียงส่วนใหญ่จะไม่โหวตเลือกหรือลงมติให้นายพิธาลิ้มเจริญรัตน์แคนดิเดตนายกรัฐมนตรีจากพรรคก้าวไกลพรรคแกนนำจัดตั้งรัฐบาลเป็นนายกรัฐมนตรีเหตุผลและความรู้สึกร่วมมีเรื่องเดียวคือแนวคิดปฏิรูปสถาบันและแก้ไขปอาญามาตรา หนึ่งหนึ่งสอง ของพิธาและพรรคก้าวไกลแม้ว่าจะมีประเด็นคุณสมบัติต้องห้ามสมัครสสตามรัฐธรรมนูญ สองพันห้าร้อยหกสิบ กรณีถือหุ้นสื่อ ไอทีวี ก็ยังไม่อาจชี้ชัดได้ว่ามีความผิดจริงหรือไม่จนกว่าศาลจะตัดสิน เมื่อเป็นเช่นนี้หลายฝ่ายจึงเชื่อว่าการโหวตลงมติเลือกนายกรัฐมนตรีในวันที่ สิบสาม กรกฎาคมนี้ พิธาจะไม่ผ่านในรอบแรกหรือแม้แต่รอบต่อๆไปตราบใดที่ไม่อาจสร้างความมั่นใจได้ว่าจะไม่แก้มาตรา หนึ่งหนึ่งสอง หรือแตะต้องสถาบัน ถามว่าสวทำได้หรือไม่ คำตอบคือทำได้ เนื่องจากการโหวตลงมติเลือกนายกรัฐมนตรีต้องใช้เสียงเกินกว่ากึ่งหนึ่งของรัฐสภา สสบวกสว คือ สามร้อยเจ็ดสิบหก เสียง จากทั้งหมด เจ็ดร้อยห้าสิบ เสียง ตามที่รัฐธรรมนูญบทเฉพาะกาลกำหนด ห้า ปีแรก ขณะที่ แปด พรรคร่วมรัฐบาลของพิธามีสสทั้งสิ้น สามร้อยสิบสอง เสียง ยังต้องการสวลงมติให้อีก หกสิบสี่ เสียง แม้ดูไม่มากแต่ถ้าได้ไม่เกิน ยี่สิบ เสียง อย่างที่มีกระแสข่าวก็ถือว่าไม่ผ่าน ขณะเดียวกันในฝ่ายพิธาและพรรคก้าวไกลคนทั่วไป ยกเว้นด้อมส้มตัวจริงเสียงจริง มีคำถามเกิดขึ้นว่าก็แค่ติดปัญหาแก้มาตรา หนึ่งหนึ่งสอง ทำไมไม่ยกเลิกการแก้ไข หรือซื้อเวลาไปสมัยหน้า ซึ่งในทางการเมืองมีข้ออ้างสารพัดที่ทำได้อยู่แล้ว ยิ่งพิธาและก้าวไกลกำลังเนื้อหอม พูดหรือทำอะไรผิดบ้างพลาดบ้าง ก็ไม่เห็นเป็นเรื่องใหญ่อยู่แล้ว ประเด็นอาจต้องย้อนกลับไปตั้งแต่อดีตพรรคอนาคตใหม่ ซึ่งก่อตั้งโดยกลุ่มเดียวกับคนที่เคยรณรงค์ยกเลิกมาตรา หนึ่งหนึ่งสอง ในมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ หลายคนอาจเคยได้ยินชื่อกลุ่มนิติราษฎร์และแกนนำคนสำคัญ หนึ่งในนั้นก็คือนายปิยบุตรแสงกนกกุล อดีตเลขาธิการพรรคอนาคตใหม่ และปัจจุบันเป็นเลขาธิการคณะก้าวหน้า อย่าลืมสสพรรคก้าวไกลเมื่อสมัยที่แล้วก็คือสสพรรคอนาคตใหม่ที่ย้ายมาอยู่ก้าวไกล เพราะอนาคตใหม่ถูกยุบพรรค รวมทั้งสมัยที่แล้วพรรคก้าวไกลก็เคยเสนอแก้ไขปอาญามาตรา หนึ่งหนึ่งสอง มาแล้ว เพียงแต่ถูกประธานสภาในสมัยนั้นให้นำร่างกลับไปแก้ไข แต่ไม่ยอมแก้ไข จึงไม่ได้รับการบรรจุในวาระการพิจารณาของสภาเท่านั้น อีกอย่างที่ต้องไม่ลืมก็คือหลังจากอดีตพรรคอนาคตใหม่ถูกกกต.มีมติส่งเรื่องให้ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยกรณีนายธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจอดีตหัวหน้าพรรคอนาคตใหม่ให้พรรคกู้เงินกว่าหนึ่งร้อยเก้าสิบเอ็ดล้านบาทหรือคดีเงินกู้หนึ่งร้อยเก้าสิบเอ็ดล้านที่เข้าข่ายครอบงำพรรคกระทั่งศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยยุบพรรคและเพิกถอนสิทธิเลือกตั้งกรรมการบริหารพรรคสิบปีในเวลาต่อมาธนาธรปลุกแฟลชม็อบวันเดียวกับที่คำร้องคดียุบพรรคอนาคตใหม่ถูกส่งให้ศาลรัฐธรรมนูญนี่คือเวลาที่เราจะต้องส่งเสียงของประชาชนให้ดังนี่คือเวลาที่เราจะต้องส่งเสียงให้ผู้มีอำนาจได้ยินถ้าท่านเห็นด้วยกับผมว่าเวลานี้ประชาชนต้องลุกขึ้นสู้จะต้องลุกขึ้นทวงคืนความชอบธรรมทวงคืนความยุติธรรมกลับคืนมาเจอกันธนาธรกล่าวแล้วก็มีแฟลชม็อบครั้งแรกภายใต้การนำของธนาธรและแกนนำพรรคอนาคตใหม่เท่านั้นไม่พอหลังยุบพรรคอนาคตใหม่แฟลชม็อบก็ขยายไปสู่วงกว้างโดยเฉพาะเกิดขึ้นในมหาวิทยาลัยทั่วประเทศและจากแฟลชม็อบก็กลายเป็นการเคลื่อนไหวลงถนนของกลุ่มเคลื่อนไหวภายใต้หลากหลายกลุ่มเช่นกลุ่มคณะราษฎร สองพันห้าร้อยหกสิบสาม กลุ่มแนวร่วมธรรมศาสตร์และการชุมนุมกลุ่มทะลุแก๊สกลุ่มทะลุวังซึ่งส่วนใหญ่เป็นแนวร่วมซึ่งกันและกันรวมทั้งเป็นเครือข่ายม็อบสามนิ้ว ที่สำคัญหลายครั้งที่แกนนำม็อบถูกจับกุมสสพรรคก้าวไกลจะยื่นมือเข้าช่วยเหลือใช้ตำแหน่งสสประกันตัวออกมาจึงถูกมองมีส่วนสนับสนุนม็อบหรือไม่โดยเฉพาะอย่างยิ่งม็อบที่มีพฤติกรรมจาบจ้วงล่วงละเมิดสถาบันจนต้องคดีมาตราหนึ่งหนึ่งสอง ยิ่งกว่านั้นจากการติดตามข้อมูลของศูนย์ทนายความเพื่อสิทธิมนุษยชนนับตั้งแต่มีการเผยแพร่รายชื่อผู้ถูกดำเนินคดีตามประมวลกฎหมายอาญามาตราหนึ่งหนึ่งสองของสำนักงานตำรวจแห่งชาติเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม พบมีผู้ถูกดำเนินคดีจากการแสดงออกและการชุมนุมทางการเมืองในข้อหาตามมาตราหนึ่งหนึ่งสองแล้วอย่างน้อย สองร้อยห้าสิบสอง คนใน สองร้อยเจ็ดสิบเอ็ด คดีตัวเลขณวันที่ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายน หกสาม ถึง ยี่สิบหก มิถุนายน หกหก ในจำนวนคดีทั้งหมดแยกเป็นคดีที่มีประชาชนเป็นผู้ไปร้องทุกข์กล่าวโทษ หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า คดี คดีที่กระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมร้องทุกข์กล่าวโทษ สิบเอ็ด คดี คดีที่กรรมการผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีไปร้องทุกข์กล่าวโทษ เก้า คดี คดีที่เจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองไปร้องทุกข์กล่าวโทษ หนึ่ง คดี ส่วนที่เหลือเป็นคดีที่เจ้าหน้าที่ตำรวจเป็นผู้กล่าวหาพฤติการที่ถูกกล่าวหาแยกเป็นคดีการปราศัยในการชุมนุมจำนวน สี่สิบแปด คดี คดีการแสดงออกอื่นๆที่ไม่ใช่การปราศัยเช่นการติดป้าย พิมพ์หนังสือแปะสติกเกอร์เป็นต้น จำนวน หกสิบแปด คดี คดีแสดงความคิดเห็นบนโลกออนไลน์ จำนวน หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด คดี และไม่ทราบสาเหตุ เจ็ด คดี ผู้ถูกดำเนินคดีเป็นเด็กและเยาวชนอายุไม่เกิน สิบแปด ปี จำนวน ยี่สิบ ราย ในจำนวน ยี่สิบสาม คดี ศาลออกหมายจับอย่างน้อย เก้าสิบเก้า หมายจับ กรณีเดฟ ชยพล นักศึกษามหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ ถูกศาลจังหวัดธัญบุรีออกหมายจับ แต่ต่อมาตำรวจไปขอยกเลิกหมายจับ และไม่ได้ดำเนินคดี และยังมีการจับตามหมายจับเก่าตั้งแต่ช่วงปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า อย่างน้อย สอง หมายจับ คดีอยู่ในชั้นศาลแล้ว หนึ่งร้อยเก้าสิบห้า คดี ยังไม่มีแม้แต่คดีเดียวที่พนักงานอัยการมีคำสั่งไม่ฟ้องคดี สำหรับแกนนำการชุมนุมที่ถูกดำเนินคดีมีดังนี้ พริชชีวารักษ์ ยี่สิบสี่ คดี อานนท์นำพา สิบสี่ คดี ปนัสยา สิทธิจิรวัฒนกุล สิบ คดี ภานุพงษ์จาดนอก เก้า คดี เบญจาอาปัน เจ็ด คดี ชินวัฒน์จันทร์กระจ่าง เจ็ด คดี พรหมสอนวีรธรรมจารี ห้า คดี ณวัฒน์เลี้ยงวัฒนา สี่ คดี ชูเกียรติแสงวง สี่ คดี วันวลีธรรมสัตยา สี่ คดี ภัสราวลีธนกิจวิบูลย์ผล สาม คดี สมพลนามสมมุติ หก คดี นอกจากนี้บุคคลสำคัญระดับหัวขบวนอย่างนายธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจ และนายปิยบุตรแสงกนกกุล ก็ยังโดนฟ้องข้อหาคดีมาตรา หนึ่งหนึ่งสอง ด้วย โดยนายธนาธรประธานคณะก้าวหน้าถูกฟ้องในฐานความผิดหมิ่นประมาท ดูหมิ่น หรือแสดงความอาฆาตมาตร้ายพระมหากษัตริย์ ตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา หนึ่งหนึ่งสอง และนำเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์ ซึ่งข้อมูลอันเป็นความผิดเกี่ยวกับความมั่นคงแห่งราชอาณาจักร ตามมาตรา สิบสี่ ของพรบว่าด้วยการกระทำความผิดเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์ จากการเผยแพร่ เฟซบุ๊ก ไลฟ์ หัวข้อวัคซีนพระราชทาน ใครได้ใครเสีย เมื่อวันที่ สิบแปด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ด้านนายปิยบุตรเลขาธิการคณะก้าวหน้าถูกนายเทพมนตรีลิพยอม แจ้งความดำเนินคดีตามมาตรา หนึ่งหนึ่งสอง และพรบคอมพิวเตอร์ เมื่อวันที่ สิบเจ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่สน.ดุสิต หลังจากพบว่านายปิยบุตรโพสต์ข้อความผ่านทางทวิตเตอร์ส่วนตัว เห็นได้ชัดว่าความสำคัญที่พิธาและพรรคก้าวไกลต้องแก้ไขมาตรา หนึ่งหนึ่งสอง ให้ได้ ก็ไม่ได้ยิ่งหย่อนไปกว่าความต้องการตำแหน่งนายกรัฐมนตรี เพราะมีคนที่รออานิสงส์จากการแก้มาตรา หนึ่งหนึ่งสอง อยู่ไม่น้อย รวมทั้งหัวขบวนคนสำคัญอย่างธนาธรและปิยบุตรด้วย ยิ่งกว่านั้นยังมีแรงกดดันจากฐานการเมืองพรรคก้าวไกล ที่ดูเหมือนการให้สัมภาษณ์ของอานนท์นำพา แกนนำม็อบราษฎรเป็นสัญญาณบ่งบอกได้อย่างดี อานนท์ให้สัมภาษณ์ผ่านรายการเจาะลึกทั่วไทย Inside Thailand กรณีโพสต์ข้อความผ่าน เฟซบุ๊ก ส่วนตัว เนื้อหาเกี่ยวกับพรรคก้าวไกล เพื่อต้องการจะบอกพรรคก้าวไกลและเพื่อไทย และพรรคการเมืองที่จะจัดตั้งรัฐบาลทั้งหมดว่า แม้เวทีการเมืองเต็มไปด้วยการต่อรอง แต่ควรมีวาระประชาชนด้วย การต่อสู้ของคนรุ่นใหม่ช่วง สามถึงสี่ ปีนี้กำลังเดินเข้าสู่ความเป็นจริง โดยผ่านขั้นตอนของทางรัฐสภาแทนการต่อสู้บนถนน เราฝากความฝันไว้อย่างชัดเจนในผลการเลือกตั้งเหมือนให้คุณไปซื้อมะนาวจะไปซื้อมะพร้าวกลับมาไม่ได้ อานนท์กล่าวต่อว่าถ้าพรรคก้าวไกลถอยแล้วเดินไปข้างหน้าตนไม่มีปัญหาแต่ถ้าถอยหลังอย่างเดียวแบบให้ไปซื้อมะพร้าวแต่ได้มะนาวกลับมาคนข้างนอกก็พร้อมโบกมือลานี่ไม่ใช่คำขู่แต่เป็นการเตือนกันฉันมิตรถอยเพื่อแค่ได้ตำแหน่งนายกรัฐมนตรีแล้วไปแก้ปัญหาที่ไม่ใช่เป็นเรื่องโครงสร้างหลักๆได้สิบสี่ล้านเสียงให้ไปจะถือเป็นการเลือกนายกรัฐมนตรีที่ไม่ได้มีคุณค่ากับฝ่ายประชาธิปไตยรวมถึงพรรคเพื่อไทยที่เคยได้ร่วมต่อสู้กันมานับสิบปีด้วย ส่วนการแก้ไขมาตราหนึ่งหนึ่งสองอานนท์เห็นว่าขั้นต่ำสุดคือการได้เข้าไปคุยกันในสภาผู้แทนราษฎรการจะโหวตผ่านหรือไม่ถือเป็นอำนาจของรัฐสภาเพราะกว่าจะผ่านไปถึงขั้นแก้กฎหมายยังมีอีกหลายขั้นตอนกระบวนการในการแก้ปัญหาแบบละมุนละม่อมที่สุดตอนนี้คือต้องไม่ให้ประชาชนไปสุ่มเสี่ยงกับการเสียเลือดเสียเนื้อหรือถูกดำเนินคดีมาตราหนึ่งหนึ่งสองเพิ่มอีกเราจะลงคะแนนเสียงให้พรรคก้าวไกลและพรรคเพื่อไทยรวมทั้งส่งเพื่อนเราหลายคนที่เคยเป็นฝ่ายราษฎรเดิมเข้าไปในสภาเพื่อพูดเรื่องนี้สรุปสุดท้ายคำตอบมีอยู่แล้วว่าสวต้องการปกป้องสถาบันไม่ยอมให้แก้ไขมาตราหนึ่งหนึ่งสองยืนยันด้วยเสียงส่วนใหญ่ไม่โหวตให้พิธาเป็นนายกถอยไม่ได้อยู่แล้วด้านพิธาต้องแก้มาตราหนึ่งหนึ่งสองเพื่ออุดมการณ์พรรคและแนวร่วมพรรคแนวร่วมทางการเมืองฐานมวลชนพรรคซึ่งจำนวนหนึ่งต้องคดีมาตราหนึ่งหนึ่งสองจะถอยอย่างไรเพื่อให้การโหวตเลือกนายกผ่านไปได้ด้วยดีหรือไม่ถอยไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นโดยอิงมวลชนอิงกระแสสนับสนุนจากประชาชนถ้าไม่มีฝ่ายถอยโอกาสที่พิธาจะได้เป็นนายกแทบมองไม่เห็นรวมทั้งการจะรักษารัฐบาลฝ่ายประชาธิปไตยเอาไว้ก็ต้องยอมให้ส้มหล่นไปเพื่อไทยไม่อย่างนั้นก็อาจพลิกขั้วรัฐบาลโดยเพื่อไทยเป็นแกนนำมาเกมนี้อยู่ที่พิธาและก้าวไกลจะตัดสินใจเท่านั้นเองว่าจะเลือกอย่างไรดีในท้ายที่สุดทั้งหมดคือการเกาะติดสถานการณ์การเมืองในช่วงนี้ขอบคุณข้อมูลจากเว็บไซต์ บางกอกบิสนิวส์ ดอท คอม ครับ